ครับ สวัสดีครับ ต่อไปเรา จะเข้าอีกคลิปหนึ่งของ Mechanic หรือระบบก็เรียกว่า Sanitary หรือสุขาภิบาลนะครับ ก่อนหน้านั้นเราเขียน ก็เรียกว่าระบบซอยไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบ ของ Waste ทีนี้ผมต้องมาอธิบายนิดหนึ่งวันก่อนคลิป อี พี หนึ่ง นะครับ ผมอาจจะพูด ผิดไปนิดหนึ่งนะครับ เป็น วันก่อนที่ผมบอกว่า มาตราส่วนที่ใช้ก็คือหนึ่งต่อร้อยหมายความว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรอันนี้คือหน่วยผมบอกผิดนะครับ ขอแก้ไขใหม่นะครับ เป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ slope หนึ่งร้อยเซนติเมตรก็คือหมายถึงว่าหนึ่งเมตร slope เท่ากับหนึ่งเซนนะครับ ผมบอกหน่วยเป็นมิลลิเมตรอันนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะพูดพูดผิดพลาดอะไรไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปนี้คือผมไม่มีสคริปต์ผมจะอธิบายตามความเข้าใจของผม และผมก็จะ ก็เรียกว่า ทำแค่ครั้งเดียวนะครับหมายถึงว่าไม่มีการตัดต่ออะไรนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ผิดพลาดเลยนิดเดียวนะฮะเพราะนั้นมาตราส่วนที่ผมบอกนะนะครับว่าหนึ่งต่อร้อยหมายความว่า หนึ่ง หนึ่งร้อยมิลลิเมตรอันนั้นคือหน่วยผิดนะคือหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับ slope หนึ่งเซนถ้าสมมติว่าหนึ่งต่อห้าสิบก็ เท่ากับว่าห้าสิบเซนติเมตร slope หนึ่งเซนแต่ถ้าสมมุติว่า หนึ่งต่อสองร้อยก็สองร้อยเซนติเมตรหรือเท่ากับสองเมตร slope หนึ่งเซนอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นขอแก้ไขเป็นหน่วยนะที่ผมอาจจะพูดเป็นมิลลิเมตรที่จริงแล้วมันเป็นเซนติเมตรนะครับ ต่อไปเราเข้าเป็นก็เรียกว่าระบบของ waste waste ที่จริงนะครับ ท่อเนี่ยมันก็คือใช้ชนิดเดียวกันก็คือเป็นท่อ พี วี ซี ทีนี้ท่อ พี วี ซี ที่ฝังพื้นส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้คลาส สิบสามจุดห้า เราต้องดูสเปคของพวกแบบนะครับที่ผมพูดก็คือหมายถึงว่าที่ผ่านผ่านมาแต่เวลาเราเดินจริงเรายึด ตามสเปคของพวกแบบบางทีก็อาจจะเป็นท่อ เอส ดี พี อี หรืออะไรของเขาหรืออาจจะเป็นท่อก็เรียกว่ากัลวาไนซ์ไอหรือท่อ ก็ที่ว่าท่อเหล็กหล่อไม่ใช่กัลวาไนซ์นะเป็นท่อเหล็กหล่อก็ได้ก็แล้วแต่ผู้ออกแบบนะครับเราต้องไปดูสเปคว่าเขากำหนดเท่าไหร่ในกรณีนี้ underground ที่ผมฝังเนี่ยถ้าในสเปคที่เขาเขียนที่เขาให้มาจาก site อื่นนะเขาจะใช้เป็น สิบสามจุดห้า เป็นการฝังพื้นนะครับ ทีนี้เรามาดูของระบบ waste ดีกว่าว่าที่เขียนนั้นเราเขียนยังไงวิธีเขียนก็คล้ายๆกันนะใช้ลักษณะเดียวกันกับการเขียนของท่อซอยนะครับแต่นี้เราจะ mark สีให้มันมีความแตกต่างกัน ให้เห็นว่าคนละสีที่จริงท่อคือชนิดเดียวกันนะครับคือแต่ว่าเราทำ mark ว่าสีอย่างเงี้ยเป็นของระบบซอยนะสีสีเขียวเนี่ยเป็นระบบ waste เราจะแยกแยกแยะออกได้นะครับทีนี้การเขียนก็เหมือนกันนะผมเอาตัวอย่างที่วันก่อนที่เราเขียนเสร็จ ก็เรียกว่าเขียนเสร็จจาก ของท่อระบบท่อซอยทีนี้เรามากำหนดอของท่อ waste ท่อ waste เราต้องเขียนอะไรบ้างทีนี้ก็คือเป็นพวก floor drain นะครับ floor drain นี้เราจะวางจุดไหนบ้างถ้ามีห้องน้ำห้องน้ำตัวนี้ไม่ใช่เป็นห้องน้ำ partition นะครับคือหมายถึงว่าห้องกั้นปูนเนี่ยเราต้องมี floor drain ทุกจุดแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น partition ถ้าน้องๆเห็นเนี่ยเข้าตามปั๊มเนี่ย partition หมายถึงว่าเขายกขึ้นมา อ่าพวกกำแพงพวกนี้มันจะมองทะลุหมด ทะลุถึงกันหมดนะครับมันสูงจากพื้นประมาณสักสิบหรือสิบห้าหรือยี่สิบเซนผมจะไม่ได้นะครับตามห้างอะไรพวกนี้ที่เราไปดูนะครับมันจะทะลุเราใส่ floor drain แค่ตัวหรือสองตัวก็พอเพราะว่าพื้นเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยพื้นพวกนี้มันไม่มีตัวกั้นมันแค่มีขาเล็กๆตั้งขึ้นไปเป็น partition เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทะลุถึงกันหมดเราไม่จำเป็นต้องใส่ทุกช่องแต่ในกรณีที่ผมทำตัวอย่างน้องๆนี่คือเป็นก็เรียกว่าเป็นห้องที่เขาก่ออิฐกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นห้องก่ออิฐตัวก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรฮะ floor drain เวลา คนทำความสะอาดพวกนี้เขา ทำความสะอาดพื้นใช้น้ำน้ำก็จะได้ drain ลงของ floor drain ได้นะครับ เรามาดูเราทำกันยังไงอันนี้ผมก๊อปที่ผมทำคร่าวๆไว้ จากข้างบนเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งมันอาจจะใช้เวลานานไป นะครับอันนี้เราก็เหมือนกันครับเรามากำหนด ตรงนี้นะครับ กำหนดตำแหน่ง floor drain floor drain เนี่ยปกติแล้ว มันก็ห่างจากผนังนะครับ ที่จริงนะสมมุติตัวพวกนี้นะครับเราห่างจากผนังเนี่ยประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้าเซนนะครับ แล้วแต่เราทำ shop แล้วเสนอทางผู้ควบคุมงานว่าสเปคถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาเราก็ลองกำหนดไปให้เขาดูนะครับอาจจะห่างตรงนี้ จากผนังตรงนี้นะครับ จากผนังมาตรงนี้ อาจจะเป็นเขาเรียกว่ายี่สิบหรือยี่สิบห้าเซนนะครับแล้วแต่นะครับความเหมาะสมนะครับ ถ้ามันชิดมากไปเดี๋ยวมันก็จะไป ก็เรียกว่าเวลาเราเถิดถอดฝา service อะไรพวกนี้มันจะถอดยากมันอาจจะไปเดี๋ยวอมกำแพงอะไรพวกนี้นะครับอมผนังอะไรพวกนี้อาจจะถอยถอดเวลา cleaning อะไรพวกนี้ลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น floor drain ถ้าน้องๆเห็นเนี่ยท่อในเวลาเราเดินเนี่ยมันจะ cross กันมันจะขี่กัน cross กับไอตัวเขาเรียกว่าท่อ main นะครับเพราะนี้ไอตัวท่อน้ำทิ้งก็เป็น underground เหมือนกันทีนี้เวลาเราฝังเราก็ต้องรู้ว่าท่อตัวนี้นะครับท่อ ground ไอท่อซอยเนี่ยเราอาจจะกดลงไปลึกหน่อยแต่กดลึกเนี่ยมันก็ต้องมีผลเวลาเราไล่ slope ด้วยก็ต้องดูระยะของมันนะว่ามันได้ไหมถ้ากดลึกมาก ตรงท้ายตรงนี้ ท้ายท่อเนี่ยมันก็จะต่ำลงไปเยอะพอต่ำไปเยอะมันมีก็เรียกว่าผลต่อการติดตั้งของ บ่อ septic เพราะบ่อ septic เนี่ยมันก็ต้องกดบ่อลงไปนะกดบ่อลงไปค่อนข้างที่จะลึก เพราะนั้นเวลาเรากดอะไรพวกนี้เนี่ยมันขุดแล้วมันต้องอาจต้องใช้ความลึกเยอะแล้วมันจะทำงานลำบากนะครับ ถ้าผมให้น้องๆเห็นเนี่ย นะครับความลึกก็คือเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ถ้าตัวเนี้ย center ปากก็เรียกว่าท้ายท่อของตัวบ่อ septic เนี่ย ทางน้ำเข้าเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะสองเมตรสิบแปดเซน มาแล้วเราต้องขุด พอสองเมตรสิบแปดเอ่อสิบแปดเซนเนี่ยเราต้องขุดเยอะกว่านั้นเพราะว่าเวลาเราวางถ้าสมมติว่าเป็นถังใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีฐานรากที่รองรับน้ำหนักของบ่อพวกเนี้ยเวลาเราเซต เวลาเราเซตเอ่อว่าจะวางตัวถัง septic เนี่ย มันต้องเซตเอ่อก็เรียกว่าอะไรอะ slope เนี่ยมันต้อง match กับทางปากทางเข้าของถังด้วยนะครับถ้าเรา slope แล้วมันก็เรียกว่าอะไรไงเวลาติดตั้งถังแล้วท่อของเราเนี่ยมันต่ำกว่า ทางเข้าเนี่ยต่ำกว่าถังเนี่ยมันอันเนี้ยมันมีปัญหาแน่นอนเพราะมันจับ connect เข้าไม่ได้และน้ำที่จะไหลมามันไหลยิกยักไม่ได้นะมันไหลลงต่ำแล้วจะขึ้นสูงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสตัวเลขเราต้องแม่นนะครับเวลาวาง ก็เรียกว่าท่อ main ของ soil เพราะเพราะผลสุดท้ายแล้ว ซอยกับ waste เนี่ยมันจะมารวมกันก่อนที่จะเข้าถัง อันนี้คือท่อ waste อันนี้คืออันนี้คือท่อซอยอันนี้คือท่อ waste ผลสุดแล้วมันจะมารวมจำก่อนที่จะเข้าถัง เพื่อไปบำบัดในถังมันจึงจะปล่อยออกไปสู่สาธารณะได้อันนี้เดี๋ยวผมก็อธิบายทีหลังอีกทีหนึ่งว่าเวลาเราหาตัวเลขไอ้เวลาเราเซตตัวเลขเวลาจะตั้งบล็อกตั้งไอ้ตั้งบ่อเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างทีนี้เรามาทำไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่าเขียนแบบนะครับเขียนแบบของไอ้ตัว waste พอเราเสร็จแล้วเราก็ก๊อปเหมือนเดิมนะครับน้องๆก็ทำไม่ยากเลยนะฮะ เดินท่อเหมือนกันเลยทำท่อเหมือนกับก็เรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับ ระบบซอย เราก็ก๊อปวางอย่างเดียว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเคย ทำไว้ฝั่งไหน นี่นะขอดู ที่ทำไว้ มาถูกแล้วนะครับ เข้าไปอยู่ซ้ายมือ นี่เราก็ก๊อปสมมติว่าเราเซตค่ามาหมดแล้วว่ามันห่างจากผนัง จากปากผนังยี่สิบห้าเซนเราก็ วางก๊อปวางเลยครับ ตัวนี้เวลาเราเดินคร่าวๆแล้วเรามาเซตทีหลังก็ได้นะครับว่าให้ห่างเท่าไหร่เรามา move ย้ายเอาทีหลังอันนี้เราทำเป็น คร่าวๆให้เห็นเป็น ลายท่อเราก่อน ลายท่อก็จะวิ่งประมาณนี้ส่วนตัวเนี้ยเราจะเซตให้เป็น ยี่สิบห้าก่อนที่จะต่อเป็นท่อเมนเรา เราเข้ามาเซตทีหลัง ความห่างของ floor drain นะครับเราต้องไปดูสเปคที่เขากำหนดในแต่ละที่นะครับว่าตัวเลขเนี่ยก็ห่างจากเขาเรียกว่า ให้ห่างจากผนังนะครับผนังด้านเนี้ยว่ามาถึง center เท่าไหร่แต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับบางทีบางที่ก็อาจจะยี่สิบเซนหรือบางที่อาจจะสิบห้าเซนนะครับต้องไปดูนะครับ จากตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าถ้าห่างเยอะก็มันก็จะไม่สวยง่ายว่าไม่สวยงามนะครับเอ่อถ้าอยู่ชิดเกินไปตรงนี้มันก็เวลาเปิดฝาอะไรพวกนี้ service เนี่ยมันจะลำบากแต่ส่วนของผมตรงนี้ผมว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบก็น่าจะโอเค นะครับ เราเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับ นะครับให้ไปดูใน typical ที่เขาให้มานะครับเพราะว่าถ้าผมบอกว่าเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวน้องๆบอกว่าเดี๋ยวไปทำ shop แล้วเดี๋ยวไปเถียงกับ consult ใช้อื่นซึ่งเขาไม่ใช่ใช้ตัวเลขตัวนี้ ตัวเดียวกับของผมนี่เดี๋ยวอาจจะ มีปัญหาก็ได้เอาเป็นว่าให้ดูแล้ว มันสวยงามอะประมาณเนี้ยนะครับ อย่าให้ชิดมากอะไรประมาณเนี้ยแต่ต้องไปคุยกับ consult ว่าเขาจะตกลงแล้วเขาจะเอาความห่างเท่าไหร่ จากผนังพวกนี้นะ ต้องดูตัวเลขกับของเขา นะครับ อันนี้เราอ่ะมาดูกัน อันนี้ของท่อ waste นะครับ อันนี้เราก็ ดึงมันเรื่อยๆท่อพวกนี้มันยืดหดได้นะครับ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย เหมือนกันเราก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ของท่อ ยืดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันจบนะครับถ้าดูจากที่ผมเขียนไว้แล้วนะนะครับ ตรงนี้ถ้าน้องๆเห็นใช่ไหมตรงนี้ในบริเวณที่ผมวาง floor drain ไว้นะเอาอธิบายที่ผมเขียนไว้ดีกว่านะครับ ที่ floor drain ที่ผมวางไว้ในพื้นที่ area เนี้ยถ้าเกิด ทำความสะอาด อะไรพวกเนี้ย สะอาดพื้นเวลาน้ำไหลทีเนี้ยถ้าเรา เขียนแบบอะไรพวกนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องส่งส่งไปให้ทางก่อสร้างด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะดูตำแหน่ง floor drain แต่ละจุดที่เราวาง ทำไมถึงดูตำแหน่ง floor drain ของแต่ละจุด ของระบบประปาเพราะว่าเวลาเขาเทพื้นเนี่ยเขาต้อง slope พื้นให้ไปหา floor ตำแหน่ง floor drain ที่เราวางไว้ไม่นั้นเวลาเราทำความสะอาดพื้นหรือแม่บ้านทำความสะอาดพื้นเนี่ยน้ำอาจจะไปค้างตรงนี้ก็ได้นะครับมันทำให้สกปรกเพราะนั้นเวลาก่อสร้างเขาจะเทพื้นหรือทำ finishing จะปูกระเบื้องเนี่ยเขาจะปู slope ไปหาตัว floor drain ของเราเป็นหลักนะครับ อันนี้ต้องสำคัญด้วยนะครับเวลาเราทำ shop พวกนี้เสร็จแล้วก็ต้องส่งให้ทางก่อสร้างกันด้วยนะครับเหมือนกันในห้องนี้เวลาพื้นห้องเขาก็จะเท slope ไปหาตัว floor drain ที่ตำแหน่งที่เราวางตำแหน่งของ floor drain ไว้ว่า น้ำเนี่ยเวลามันจะไหลทำความสะอาดห้องแล้วมันต้องไหลไปจุดยังจุดนี้จุด floor drain ของเราที่ตั้งไว้นะครับทีนี้ หาระบบตัวของ waste นะครับ เวลาเราเดินท่อย่อยตรงนี้ท่อเป็นสองนิ้วเดี๋ยวผมจะอธิบายทีเวลาผมลง ว่าท่อแต่ละชนิดตรงไหนมันเป็นท่อซอยขนาดเท่าไหร่ทำไมต้องเป็นขนาดเท่านี้นะครับและไอ้พวก for ไอเนี่ย for clean out ทำไมต้องใส่ เขาเรียกว่า ปลายท่อ ของแต่ละระบบเพราะว่า เวลาเกิดมันการอุดตันอะไรพวกนี้ไอตัว for clean out ตรงนี้มันเปิดฝาแล้วเราใช้รูเหล็ก ทะทะเลก็เรียกว่าทะแยงทะลวงนะครับท่อที่มันอุดตันให้มันหายจากความตันได้อันนี้ไว้สำหรับ service ดังนั้นปลายท่อทุกปลายท่อต้องมี for clean out ระบบของซอยก็เหมือนกันนะต้องมีระบบของ for clean out ไว้สำหรับ service นะครับเดี๋ยวน้องๆสงสัยอะไรนะ เอฟ ซี โอ เอฟ ซี โอ ก็คือ for clean out นะครับไว้สำหรับ service เวลาท่อตันอะไรขึ้นมาถ้าน้องๆเห็นปลายท่อทุกปลายท่อผมจะใส่เป็น for clean out ไว้หมดถ้าท่อตรงนี้สองนิ้วก็เป็น for clean out สองนิ้วตรงนี้ถ้าท่อเป็นสามนิ้วเราก็ต้องใส่ for clean out สามนิ้วส่วนตรงนี้เป็นท่อปลายท่อสี่นิ้วเราต้องใส่ for clean out สี่นิ้วนะครับฝั่งนี้ก็ถ้าน้องๆเห็นก็ลักษณะเดียวกันนะครับเราก็ต่อมานะครับ ก็เป็น for clean out สองนิ้วเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็น for clean out อันนี้ไม่ใช่ เป็น for clean out นะครับไม่ใช่ for drain เอฟ ซี โอ for clean out นะครับ เราปลายท่อไว้นี้ก็แย่ไว้สำหรับแย่พวกงูเหล็กทะลวงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็น้องๆสังเกตดูเราก็เดินท่อเมนมานะครับรวบ รวบทุกอันนะครับแล้วก็เดินมาแล้วก็ไปหาตัวท่อเมนหลักนะครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็น for drain ก็ ผลสุดท้ายแล้วก็มารวบรวมไปหาท่อเมนหลักหมดนะครับ ท่อในหลักตรงนี้ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านั้นว่ามัน ก็จะมารวมกับ ท่อเมนของซอยเพราะว่ามันต้องเข้าถังเดียวกันนะครับส่วนตรงนี้ผมก็ใส่ for clean out หกนิ้วไว้ เส้นไอไว้ตัวหนึ่งเผื่อที่เราเราแย่มาเนี่ยมันอาจจะติดตรงช่วงตรงนี้เราว่าไว้สำหรับเปิดทะแยงตรงให้มันสมมุติมีอะไรค้างหรือกระดาษหรืออะไรพวกนี้ค้างอยู่ในท่อมันก็จะได้ทะลวงตรงนี้ให้มันโล่งๆได้เหมือนกันนะครับทำไว้เพื่อป้องกัน เวลาท่อตันนะครับทีนี้ เมื่อน้องๆเห็นว่าการเขียนเนี่ยการก็เรียกว่า จะทำ ท่อเก้าสิบหรือ สี่สิบห้า เราก็มาประดิษฐ์ประดอยตรงนี้นะครับว่าจะจะเป็นเก้าสิบใช้สิบห้า สองตัวกอดกันทำยังไงตรงนี้เราก็มาปรับ เหมือนก๊อปอย่างนี้ครับแล้วเราก็มาใช้สี่สิบห้า สองตัว กอดกันเรามาใช้พวกเรา fitting ไอใช้ เขาเรียกว่า fitting มันไม่กี่ตัวแต่เรามา adapt เอานะครับเราเอามาประกอบกันให้มัน ทำเป็นเก้าสิบก็ได้สี่สิบห้าก็ได้อะไรเงี้ยนะ หรือสี่สิบห้าโค้งยาวก็ได้เราก็ถ้าเราเขียนเป็นแล้วเราสามารถเอามา ประดิษฐ์ ให้มันเอ่อก็เรียกว่า ประกอบท่อให้มันเข้ากับความต้องการเราได้ อ่ะอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นอากาศ สี่ห้าสองตัวกอดกันก็จะเป็นเก้าสิบเลยฮะเก้าสิบวงกว้างเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นตรงไหนที่เราสามารถใช้เก้าสิบเหมือนตรงนี้นะครับใช้สี่ห้าสองตัวกอดกันแล้วก็มันจะโผล่ขึ้นข้างบนกลางแพ นะครับก็ใช้ประมาณเนี้ยสี่ห้าสองตัวกอดกัน หรือถ้าพื้นที่มันแคบเราก็ใช้เก้าสิบฉากไปเลย แต่ว่ามันมีอัตราเสี่ยงเก้าสิบฉากก็อาจจะ ก็ยังว่ามี ถ้ามีอะไรกระดาษหรืออะไรไปค้างเนี่ยมันก็จะอาจจะไปค้างตรงเก้าสิบที่คลิปก่อนที่ผมอธิบายน้องๆได้ฟังว่ามันจะไปค้างอยู่ตรงไหนประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับท่อ waste เวลาเราเสร็จแล้วเราก็ไล่ slope เหมือนกันนะครับ หนึ่งต่อร้อยก็ไล่ slope เพื่อให้น้ำมันไหลได้คล่องๆนะครับเราก็ไล่ slope ทุกอันแล้วส่วน ท่อที่มันจะ cross กัน เพราะ ท่อ cross ส่วนใหญ่จะเป็นท่อไอตัว น้ำทิ้งท่อ waste เนี่ยมันก็ท่านะมันอยู่บนท่อของ ซอยนะครับส่วนใหญ่จะไว้บนเพราะมันเป็นท่อเล็ก ท่อขนาดเล็กกว่ามันจะง่ายกว่าเวลา cross อะไรพวกเนี้ยมันจะทำง่ายกว่าท่อใหญ่ท่อใหญ่ส่วนใหญ่จะก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปมันอยู่ ลักษณะมันขึ้นอยู่ที่หน้างานนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะทำกันอย่างนี้นะครับ ก็ ท่อ waste มันก็ประมาณนี้นะครับเราจะแยกนะครับ waste กับ soil มีอะไรบ้าง soil ที่ประกอบไปด้วยก็ท่อโถฉี่ท่อโสโครกก็คือท่อ อ่าก็เรียกว่าโถ โถส้วมแต่ตรงนี้จะเป็นระบบท่อซอยส่วนท่อ waste ก็คือท่อน้ำทิ้งน้ำทิ้งจากการล้างมือล้างหน้าอะไรพวกนี้การอาบน้ำอะไรพวกนี้ก็เป็นท่อ waste มันลงมามันก็จะแยกระบบท่อมาแต่ผลสุดท้ายก็คือมาจำรวมก่อนที่จะลงท่อ service นะครับก็จะจะลงท่อ septic นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นท่อ waste นะครับเวลาเขียนเวลาอะไรเราก็ set เอ่อเขาเรียกว่า center ของท่อแต่ละตัวก่อนก่อนที่จะ ดึงเป็นท่อ main ออกไปนะครับเหมือนตัวนี้ที่ผมทำให้ฟังให้ดูก็คือผมก็ตั้งเป็น ก็เรียกว่าอะไรละท่อที่ตั้งขึ้นตรงก่อนท่อที่จะเราวางตำแหน่งที่จะท่อขึ้นเสร็จแล้วถึงจะทำเป็นท่อย่อยแปลกออกมานะครับแล้วเราก็ต้องรู้ลักษณะการไหลของน้ำว่าปลาย ปลายทางของน้ำอยู่ตรงไหนต้นทางนะเออต้นทางน้ำอยู่ตรงไหนปลายทางน้ำอยู่ตรงไหนต้นทางก็คือ ไอตัวแรกที่ ที่เราติดตั้งของสุขภัณฑ์เนี่ยตัวแรกมันจะอยู่ตรงไหนและเราต้องรู้ว่าบ่อ septic มันอยู่ฝั่งนี้หรืออาจจะไปอยู่ฝั่งนี้ถ้าอยู่ฝั่งนี้เนี่ยพวกอุปกรณ์พวกนี้มันต้องหันอีกข้างหนึ่งนะครับมันต้องหันในพวกสามทาง วาย อะไรพวกนี้มันต้องหันพลิกไปอีกอันหนึ่งถ้าสมมุติว่าบ่อ septic ตรงนี้มาอยู่อีกข้างอันนี้เราต้องหันใหม่หมดแต่ว่าแนวท่อได้แต่ต้องกลับหัวกลับหางในตัวสามทาง วาย ใหม่นะครับสี่ห้าพวกนี้ก็ต้องกลับใหม่ถ้ากลับกลับมาอย่างไรกลับกลับแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูก็ได้สักอันหนึ่ง สมมติว่านะครับ ตัวถังมันอยู่ฝั่งนี้ พวก พวกนี้มันก็ต้องกลับใหม่กลับหัว อ่าเราใช้ minor ตัวนี้นะครับกลับหัว อ่า มันจะกลับอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าบ่อเซปติกมันอยู่ฝั่งนี้นะครับย้ายมาอยู่ ฝั่งนี้ ไอตัว เห็นไหมฮะสี่ห้า กับสางไทม์ Y เนี่ยเวลาน้ำไหลมันก็ต้องไหลมาจากตรงนี้มันไม่สามารถไหลสวนอย่างนี้ได้ใช่ไหมเราก็ต้องกลับไอตัว ที วาย แล้วก็สี่ห้าใหม่เพื่อให้ไปตามทิศทางของน้ำนะครับ ถ้าเราใช้แบบเดิมอย่างเงี้ยมันไหลไม่ได้เพราะว่ามันจะทวนทางน้ำมันจะไหลไอเนี้ยเวลา สมมุติว่าถ้าเราไม่กลับเนี่ยน้ำมันจะเวลาเราชักโครกน้ำมันปื๊ดมันจะวิ่งมาอย่างนี้มันก็จะไปอย่างนี้ใช่ไหมมันสวนทางถ้าสมมุติว่าบ่อเซปติกมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ แทนที่มันจะ ฝัดปุ๊บน้ำจะไหลทิศทางมันก็ดันทางนี้ไปเลยแต่มัน มันทวนเข็มมันดันกลับมาอย่างนี้ไม่ได้มันก็อาจจะเกิดการ ก็เรียกว่าค้างของพวกอุจจาระหรือพวกสิ่งของอันที่ไม่พึงประสงค์มันจะค้างและทำให้ตันเร็วและก็ระบบมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะนั้นเราต้องดูทิศทางการไหลของน้ำด้วยนะครับ ว่าบ่อเซปติกมันอยู่ฝั่งไหนเราก็จะได้ ปรับไอตัว พวกสี่สิบห้าพวกสามทาง Y ให้ถูกต้องนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะนั้นระบบของ Waste นะก็จบไปอีกระบบหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็น อี พี สาม อันนี้เป็น อี พี สอง อี พี สามเนี่ยผมก็เขียนคร่าวๆเป็น พวก อากาศ นะครับเว้นเดี๋ยวเรามาทำกัน อี พี สาม นะครับพอ อี พี สาม เสร็จแล้วเรามาใส่รายละเอียดทั้งหมดว่า ว่าท่อมันจะเดินยังไงอันนี้ผมทำคร่าวๆเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆว่าเวลาเขียนเหมือนเช่น underground เนี่ยก็จะเขียน เวลาเวลาก็จะเขียนก็คือ U ทับ G ก็คือ underground หมายถึงว่าท่อพวกนี้ต้องเดินใต้พื้นนะเวลาเราจะเอามาใส่อะไรพวกนี้เราก็จะมาใส่ตามที่ ผมทำตัวอย่าง ไว้ให้น้องๆดูเหมือนอย่างเงี้ย ขึ้นต้นด้วยท่อสี่นิ้ว ตรงนี้จะเป็นท่อซอยแล้วก็วงเล็บ U ทับ G ก็เหมือนว่าเดิน underground เดี๋ยวตรงเนี้ยเราค่อยมาทำกันเวลาเราทำระบบเสร็จเรียบร้อยทั้งซอย waste vent เรียบร้อยแล้วเรามาใส่ว่าตรงนี้ท่อขนาดเท่าไหร่แล้วมันจะใส่ว่าเอ่อมันจะอยู่ใต้พื้นหรือมันจะเดินเหมือน ท่ออากาศพวกนี้ที่ผมทำเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ใต้พื้นแล้วตรงนี้มันจะรวบอยู่ข้างบนฝ้าแล้วเวลาเราใส่รายละเอียดพวกตัว wording อะไรพวกนี้ใส่ยังไงแล้วค่อยมาดูกันครับ หลังจาก จบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะจบท่อ waste ท่อเว้นนะครับท่อเว้นนี่เดี๋ยวผมทำอีก อี พี หนึ่งมันอาจจะใช้เวลาเยอะต้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายน้องๆทีนึงอันนี้ผมก็เขียนคร่าวๆว่าจะทำเป็น อี พี ต่อไปว่าเวลาเราจะใส่อากาศท่ออากาศใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายทีนึงส่วนไอ้ท่อ waste นี่น้องๆน่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าการใส่อุปกรณ์ก็คล้ายๆกับระบบท่อซอยเห็นไหมฮะมันกลับหัวเห็นไหม สามทาง Y มันก็ต้องไปตาม ตาม slope ของมันเราไม่ได้ใส่กลับหัวนะครับพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้เราต้องเข้าใจมันด้วยว่าสามทาง Y เนี่ยมันใช้ยังไงสี่สิบห้ามันใช้ยังไงข้อรถจะไปใช้ตรงไหนอะไรเงี้ย อ่าสี่สิบห้า สองตัวจะใช้อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและทีนี้ ผมอาจจะให้มาดู พวกอะไรเรียกว่าสุขภัณฑ์ของ โถฉี่แล้วอ่างล้างหน้าเวลาเราเดินเนี่ยเราจะเดินยังไงผมจะมี detail เดินมาอธิบายกันอีกทีเนี่ยอย่างเงี้ย ท่อที่เราจะขึ้นมาที่เราขึ้นมาอย่างเงี้ยท่อมันจะฝังกำแพงก็คือไอ้ท่อ จุดนี้นะครับ ท่อพวกเนี้ย ท่อพวกเนี้ยนะ ที่มันจะขึ้นกำแพง พวกนี้จะฝังเข้าไปอยู่ในผนังนะครับ ท่อพวกนี้ที่ฝังอยู่ในผนังมันจะขึ้นยังไงก็จะมี detail เดี๋ยวจะมาอธิบาย detail พวกนี้นะครับ พวกท่อรางทั้งหน้าเห็นไหมเวลามันจะเดินเนี่ยนี่คือ underground ฝังขึ้นไปอันนี้พอฝังปั๊บเราต้องฝังให้ตรงกำแพงนะครับแนวที่เขาก่อกำแพงอย่าให้หลุดตรงนี้ต้องให้ทางก่อสร้างเขามาตีกันแนวกำแพงให้ถึงเราจะรู้นะครับเพราะว่าแนวการตีห้องน้ำเวลาเราจะเดินท่อเนี่ยทางเขาเรียกว่าฝ่ายโยธาที่เขารับผิดชอบ ว่าแบบแปลนของห้องน้ำเนี่ยเขาจะมาตีกำแพงให้ว่ากำแพงอยู่ตรงไหนบ้างระยะห้องน้ำตรงไหนบ้างนะครับส่วนเราก็มาเดินท่อพอรู้ว่ากำแพงผนังอะไรอยู่ตรงไหนเราก็ถึงจะมาเดินท่อนะครับในลักษณะคร่าวๆอย่างนี้เห็นไหมฮะสามทาง เวลาไอ้ท่อพวกนี้ขึ้นมาคือท่อสองนิ้วส่วนใหญ่แล้วผนังของ เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์พวกอ่างหน้าหรือโถฉี่เนี่ยมันจะเบิ้ลผนัง ผนังมันจะใหญ่แต่พอหลังจากขึ้นไปเนี่ยผนังมันจะเล็กและขึ้นไปหาพวก เขาเรียกว่าฝ้าท่อพวกนี้เราก็ต้องลดขนาดลงจากสองนิ้วเหลือนิ้วครึ่งเพื่อที่จะให้มันอมเข้าไปอยู่ในกำแพงได้นี้เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนะครับคร่าวๆเอาระบบพวกนี้ให้จบก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผมอยากทำคลิปสั้นๆไอ้ก็เรียกว่าสั้นๆนะครับไม่อยากทำยาวๆถ้าทำยาวๆนี่กลัวแบบ มันใช้เวลาฟังแล้วมันน่าเบื่ออยากทำสั้นๆแล้วคลิปสั้นๆพวกนี้มันจะได้เข้าใจง่ายๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ